ทักทายสบายดีพี่น้องยามเช้าๆเด้อมื้อนี้ก็สิพากันกะเกียมนะเสื้อก็อ่าพิมพ์ที่อันนั้นโลโก้มาเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน
เก้า
นี่
เก้าหนึ่งสาม
โอ้มันถึกโต๊ะแสงเนาะ
อันนี้อันนี้ไปใช้ทางกลางมันบ่
เอาเอาเจียอันนั้นยัดใส่ในเสื้อหันมันจังสิแข็ง
เออ
นี่
อร่อย
ประมาณนี้เลยพี่น้อง
น้อยๆเด้เบิดแล้ว
แต่กะว่าสิเอาสีเดียวกันแต่มัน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 บ่ครบมันบ่ครบอันนั้น
ใส่ให้ไอ้หน่อย
อืม
รูปอะไรหน่อย
นี่ส่วนนี้
หน่อยใจเลยบ่
เอ้ยน้องๆคนสวยทำอะไร
สบายดีเลยจ้าสิมาเห็ดของขวัญเห็ดเกมเล็กๆน้อยๆกินได้หลายแล้ว
มีรางวัลนางน้อยเพิ่นมีรางวัลสิเฮ็ด
จกสลากหลิงกันในมือเขาดาว
จกสลากรางวัลรางวัลใหญ่สุดเท่าใด
หาแสนกีบ
ห้าแสนกีบ
ให้ได้แต่สำนี่แหละนางน้อยกะเพราะว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นของขวัญสำหรับนางน้อย เพราะว่าอีพ่อกับอีแม่เพิ่นก็ซื้อซื้อเสือแล้วก็เฮ็ดเสือแล้ว ในปีนี้ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังอีก เพราะว่ายังยังบ่ยังบ่แล้วเนาะยังยังมีปีใหม่
อ่าปีใหม่
ปีใหม่เดือนสี่อีก
ปีใหม่ลาว
แม่น นี่แหละเป็นนายคนเฮาก็ต้องเอาใจเพิ่นมาใส่ใจโตบ่แม่นว่าสิเอาเปรียบกันอยู่ อยู่นำกันคือครอบครัวนี่แหละ มันจะบ่มีปัญหากัน อันนี้เฮาก็เฮ็ดด้วยใจเนาะไปหาเลาะซื้อเสือสามมือจังได้
ส่วนเงินจกสลากคือเงินไผนอ
เงินนางน้อยเอง
เงินทางน้อยเองสวัสดีค่ะคุณมก
เอาใส่เอาใส่ไปทางหางบ่
มีแต่ใส่ว่าอยากกินมันสิเลี่ยน
ให้น้องเพิ่นกินโลดเขามักกินสิ
กินเป็นคนเลย
เจ้าพัดกินกินแต่แป้งเลยอันนั้นมันไหนอกให้สิกินซะ
จะไปนั่งบนงูก็มากับไปเออ
นี่
คุณไปลากป้าไอ้สิ
พับซอยกันนะแม่น้องหมก ไปโลดแค่นั้นแล้ว
งาม
นะเธอ
ครัวสุดหนู
เละแล้วก็นู
จบใจหาไง
ก็พักไงขวด
ไอ้ภาพผู้ดีก็กับธงนี่เด้นี่เด้มันมีธงนี่
โอ้ย
โอ้โอ้
พระราชเกิบ
ยกยกโอ้ออกเกือบเลยล้มล้มล้ม เนี่ยเนี่ยมึงเอื้อให้เอื้อ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆจังซี่ก็แล้วเพื่อบ่ให้มันถือขี้ฝุ่นเด้เพราะว่าอยู่ในหันมันมีขี้ฝุ่นแท้ใด
เดี๋ยวนี้ก็ได้นะมา
อืม อืม โอ้ยนั่งเฮ็ดเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ว่างเถอะเด้เนาะพี่น้องเอ้ยคนอ้วนเอ้ย
ร้านซาว
ไปจอยซิตี้คนแล้วมื้อเนี่ย
ร้านซาวไปซอย
อืม
เอ็มเอ้ย
นี่เพื่อคันว่าอยากให้มันง่าย
อืม
เออ
แม่ทำนี่ก็ได้วะมันใหญ่อะ
เออเอาตัวนั้นลูกนะ อันนี้ ทานอินฟัน เสือ ฟังเบิ่งรหัส เพิ่นอีกแค่สองเดือน คันอันนั้นน่ะสิไปหาเขาหยิบสูตรอันนั้นให้เขา หยิบสูทแคมให้เขาตีโลโก้ใส่ แบบใส่ผ้ากันแสงกันสางบ่ได้
ใครดูเด้เอาน้ำมาให้ได้น้อยกินหน่อยดู
แม่เบิ่งไผสิดุเลย
อืม
แต่ละจอมใจไปค่ะ
คุณ คุณ
เสื้อหน่อยเด้ไปเอาน้ำให้มุกเอาเอาน้ำให้ ไปหน่อยไป
จะหน่อยเอ้ยเอาน้ำให้เอื้อยนะลูก
บไดยิน
จะน้อย
น้ำเขาหูเลยนะเขาเห็ดแบบบ่ได้ยิน
จะน้อย
คนบ่สำคัญเด้
ดื่มน้ำให้เอ้ยนะลูก นี่เป็นบ่หมอ
เฮ็ดก็เฮ็ดตากแดด
จับ
อุ่นเขาอยู่ในพันร้อน
แม่มาจะจับ
เออเขาอยู่ในพันหนาว
อือฮึอือฮึ มาทีวะ โอ้ย
เอาแล้วเนาะสสแกวว่าอยากได้เงินนะ
เออเอาว่าเอาว่า
อืม
โทรศัพท์แม่เด้ เฮ็ดเรื่อยๆเครื่องสำนันก็เต็มแล้ว
เจ้าของก็มีสิทธิ์จกอยู่บ่
โยไปนำมันก็มีสิทธิ์จกอยู่บ่
<laughs> เห็ดตั้งร้อยใบเจ้าของมันสิบ่มีสิทธิ์จกนะบ่
ยกยาก มันค่อยยกยาก แล้วก็ยกเอาเสื้อมัน
เสื้ออันนี้ได้ทุกคนอยู่แล้วคันว่ามันเหลือแล้วก็
เออ
เมียเอาคันมันบ่เหลือแล้วก็บ่เอา
ไปยังออก เดี๋ยวได้
น้องมุกเอาเงินไปให้เซาแก้วนี่ไปลูกไป
ฮะ
มันอะไรเลย
เอา
ไป
มันบ่เหลือก็บ่เอา
ยับออก
หาใส่ของหัว
เรือจะได้หกสิบเอ็ดโตนึงเนาะ ไป
มันเด็กมา
ลูกเฮ็ดตัดผู้ดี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 
เหมาะ
ยับเลย
ยาวสำใด
เอาผู้ดีก่อน
เออเสือโปะ
นับโลดนับลูกห้าทุกอย่างมาใส่ลูก
เสือโปะ เสือโปะ เออ
นั่นไง
เสือโปะ
นางใหญ่หุงข้าว
ว่าไปหาตรงกรณีมันไม่ได้ เราอยาก อืมเสือโปะทั้งหมด อืมโปะ
โอ้
โปะเจ้า
มันปีกันนี่เกิดโอ้
เสือโปะเนาะ อืมเสือโปะ โปะ
โป๊ะโป๊ะ
แล้วโปะ
ปวกปวก
อีกเสือโปะเอาเสื้อเสื้อกันหนาวจะไปใช้
หน้า
ป่า อย่าเฝ้าก้อนน้องเขาเห็นเป็นเจียเป็นเจียก่อน
มันเหาะบ่
แม่นแหละ
เสือโปะ
โอ้บ่อยากแจ้งเด้
เฮ็ดแต่หึงหาก็ได้โชว์สี่ตัว
โอ้
มันเตาะแสงแห้งทางนี้นะ
อืม ไว้ยัดเข้าถุงแล้วสิเป็นแบบนี้ ข้อยเฮ็ดนำหลังใส่เจ้าข้อยก็ได้สี่โตเลยเด้
โอ้เขาก็ได้ช่าง
มันได้แล้ว
หึ คนอ้วนๆหั้นยังบ่ทันออกมาอยู่เนาะ ยังแต่งหน้าแต่งตาอยู่เนาะ
พอเขาได้มาใช่ไหม
โอ้ยานก็เลยฮักโก
อ่า คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามไปในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ยังมัวเมาอันนี้กันอยู่ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เอาอีในอ้วน
แล้ว
อ่าฮึเอาเห็นแล้วเพิ่นว่า